ชื่อชลดาเดียมไพนะคะ เป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพนะคะดำรงตำแหน่งนักวิชาการโภชนาการ อยู่ที่ฝ่ายโภชนาการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามถึงปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จในสายงานนี้หน่อยค่ะ
ตอนนี้ นักโภชนาการนะคะได้ก้าวไปข้างหน้าอีกนั้นก็คือ ตอนนี้ เราสามารถสร้างเป็นวิชาชีพได้แล้วนะคะ มีการรับรองวิชาชีพก็คือเป็นนักกำหนดอาหาร ซึ่งน้องๆที่จบเนี่ยค่ะสามารถไปสอบ ใบประกอบโรคศิลป์ซึ่งเราก็จะมีวิชาชีพแล้วเป็นนักกำหนดอาหาร ในโรงพยาบาลนะคะ ถ้าเราจะทำงานในสายนักโภชนาการ เราจะต้องไปสอบใบประกอบโรคศิลป์ให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็จะสามารถทำงานในโรงพยาบาลได้ นอกจากทำงานในโรงพยาบาลแล้วค่ะนักโภชนาการเนี่ยยังสามารถทำงานในด้านของโรงงานต่างๆได้ด้วยในการพัฒนาอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ ค่ะ
ค่ะ แล้วตั้งแต่ทำงานในสายอาชีพนี้พบปัญหาใดบ้างคะ
ก็อุปสรรคในการทำงานก็มีหลาย ๆ ด้านนะคะ แต่ส่วนใหญ่ปัญหาที่จะหนักที่สุดก็คือทำงานเกี่ยวกับความเชื่อของคนค่ะ ซึ่งในสายที่ มิวได้ทำงานเนี่ยค่ะจะเป็นทำงานในสายโรงพยาบาล ซึ่งจะส่วนใหญ่ทำงานขึ้นคลินิกจะเจอคนไข้ที่จะมีความเชื่อ แล้วก็ไปยึดความเชื่อตรงนั้นไว้ ดังนั้นการที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อแล้วก็พฤติกรรมของคนคนหนึ่งอะค่ะ อันนั้นนะคะเป็นอุปสรรคที่ยากที่สุดในการทำงาน
ค่ะ แล้วมีแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบใดบ้างคะ
ในการแก้ไขปัญหานะคะ เราต้องค่อยๆปรับกันไปค่ะ แล้วก็ปัญหาทุกอย่างเนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้ นะคะ เราอาจจะไม่ใช่แบบตรงตามที่เราต้องการแต่สามารถยืดหยุ่นได้ในแต่ละบุคคลค่ะ อาจจะปัญหานี้อาจจะแก้ไขแบบหนึ่งแต่ปัญหาต่อไปก็อาจจะแก้ไขได้อีกแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากฝากถึงคนที่อยากเป็นนักกำหนดอาหารบ้างหรือเปล่าคะ
ก็อยากฝากถึงน้องๆที่อยากเป็นนักโภชนาการนะคะ ถ้าอยากทำงานในสายโรงงาน หรือที่จะทำงานในสายโรงแรม อันนี้ค่ะ เราจะต้องใช้ความอดทน ความเก่ง นะคะ ที่จะต้องทำงานในการพวกพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ถ้าอยากทำงานในสายโรงพยาบาล เราสามารถมีใบประกอบโรคศิลป์แล้ว เป็นวิชาชีพวิชาชีพหนึ่งที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้ว ดังนั้นอันเนี้ยมันเป็นความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่จะเป็นนักโภชนาการในโรงพยาบาล ก็ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับนักกำหนดอาหารวิชาชีพดูนะคะ